สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปที่ TCDC นะครับหรือที่อาคารไปรษณีย์กลางเก่านะครับที่อยู่ตรงแถวบางรักนั่นเองใกล้ๆกับโรงเรียนอัสสัมชัญที่เนี่ยมีความสวยงามตรงตึกเนี่ยก็คือเป็นแบบศิลปะแบบ Art Deco นะครับซึ่งสถาปัตย์แบบนี้หาดูได้น้อยลงแล้วนะครับในกรุงเทพเหลือไม่กี่ที่นะครับแต่ก่อนก็มีที่โรงหนังสกาล่าที่ทุบไปก็คือเป็นศิลปะเป็นสถาปัตย์แบบ Art Deco เหมือนกันนะครับแต่ที่เนี่ย ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นแบบ Art Deco ก็คือจะเป็นลักษณะแบบทรงเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีประติมากรรมอย่างแบบที่เป็นรูปครุฑเนี่ยผมว่าสวยงามมากๆแล้วก็ดูแบบยังทันสมัยอยู่เลยนะครับแม้เวลาจะผ่านมาหลาย10 ปีแล้วก็ตามทีวันนี้เราจะมาดูนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีนะครับในมุมมองใหม่ๆนะครับ The Untold Stories ซึ่งจัดอยู่ในที่ TCDC แห่งนี้นะครับบริเวณชั้น1เวลาที่มาเนี่ยผมแนะนำว่าเดินไปด้านข้างด้านหลังนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องเดินอ้อมไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วเกิดเข้าด้านหลังตรงที่จอดรถนะก็จะเจอกับตรงที่จัดนิทรรศการพอดีเข้ามานี่ก็จะมีวิทยุนะเสียงหลอนๆจำได้ไหมสมัยเด็กๆนะ ใครเคยเกิดในยุค 90 อะไรเงี้ย 80 เนี่ย นะครับน่าจะเคยได้ยิน ละครวิทยุประเภทแบบนี้นะที่เขาจะเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรต่างๆนี่กลางคืนนะเหมือนรายการแบบ The Ghost อะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยให้เขาพูดเขาบ่นอยู่เพียงลำพัง อีกทั้งยังจงใจ เดินทิ้งระยะห่างจากตัวเขา คล้ายไม่อยากฟังถ้อยคำ ที่เชิดพร่ำพูดออกมา
นำเรื่องราวเกี่ยวกับผีเนี่ยมาสร้างต่อยอดเป็นมูลค่าหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่ในประเทศญี่ปุ่นทำพวกการ์ตูนต่างๆออกมาพวกมังงะต่างๆมานั่นก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งอันนี้ก็คือ
แต่ด้วยความ
เวลาที่เราฟังเรื่องเล่าต่างๆแล้วเราก็มาถ่ายทอดเป็นภาพเขียนว่าผีในจินตนาการต่างๆเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยหรือว่าแต่ละเรื่องเล่าเนี่ยเป็นยังไงเขาจะมีหูฟังให้ครับ นี่จะเป็นหูฟังแบบนี้วางไว้ให้ทั้งมีทั้งหมด12เรื่องซึ่งแต่ละหูฟังก็จะมีเรื่องเล่าที่ต่างกันเขาจะมีปากกาดินไม่ใช่ปากกาดินสอให้เรามีกระดาษให้เราเป็นกระดาษไขแล้วเราก็เขียนเสร็จแล้วก็เอาสกอตเทปเนี่ยไปแปะที่ผนัง โชว์ฝีมือหน่อยอันนี้ผมก็มาโชว์ฝีมือบ้างอันนี้ผมฟังเป็นผีของภาคใต้นะเป็นเผ่าซาไก่เป็นผีที่ธรรมชาตินี่เราก็วาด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 ตึ๊ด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 นี่ต้องเล่น speed นิดนึงนะครับ ก็จะบอกว่ามูลค่าเกี่ยวกับเรื่องผีเนี่ยถ้าเรานำมาต่อยอดทำเป็น character ทำเป็นการ์ตูนทำเป็นหนังอะไรเงี้ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าจากเรื่องเล่าเหล่านี้หรือเรื่องเล่าที่น่ากลัวแบบเนี้ยให้เป็น มูลค่าที่หลายพันล้านบาทนะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยนี่เขาจะมีเป็นอินโฟกราฟิกให้ เพราะว่าแต่ละในเรื่องราวเนี่ย ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีผีที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานใช่ไหมเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดมาโดยนักวาดภาพประกอบนะครับซึ่งแต่ละคนก็วาดออกมาได้แบบสวยงามเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูกันแล้วกันบรรยากาศกุ๊กกุ๊กกูครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับนิทรรศการ The Untold Story นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องผีที่ TCDC ตอนนี้ยังมีเวลานะครับเขาก็ยังมีจัดแสดงไปถึงเดือนพฤศจิกาเลยนะ ถ้าเธอผมจำไม่ผิด แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาดูในการเดินทางก็สะดวกสบายนั่ง BTS นะครับมาลงที่สะพานตากสินแล้วก็เดินมาทางด้านโรบินสันบางรักนะ เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณ เกือบๆ1กิโลอ่ะเดี๋ยวก็จะถึงที่ TCDC แห่งนี้ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินสามารถนั่งรถเมล์ได้นะ มันจะมีรถเมล์สายหนึ่งครับ ที่จะขึ้นจากแถวโรบินสันบางรักเนี่ยมาลงที่ตรงไปรษณีย์กลางแห่งนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะใหม่ๆ ผมก็จะนำมาบอกเล่าเรื่องราว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้ว หรือจะกด Super Thanks ให้ก็ขอบคุณครับ สวัสดี